สวัสดีค่ะทุกท่านคะ ขอต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวย ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าก็ฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ด้วยค่ะเพราะว่าท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวพารวยและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านคะ ในช่วงวันที่ 14-21 เมษายน ปี 2568 ดวงชะตาของท่านในรอบสัปดาห์นี้จะเป็นยังไงบ้าง มารับฟังกันได้เลยนะคะ คลิปนี้จะบอกการงาน การเงิน และความรักให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้าค่ะ และจะบอกด้วยนะคะว่าท่านมีโชคมีลาภหรือไม่ในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ก่อนอื่นเรามาฟังการงานของท่านก่อนนะคะ เป็นอันดับแรก การงานของชาวราศีลัคนาราศีเมถุนในรอบสัปดาห์นี้ ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ท่านจะโฟกัสที่ คือพูดได้ง่าย เป็นช่วงที่ท่านกำลังมองหาโอกาส ใหม่ๆ ด้านการทำงานหาเงินให้กับตัวเองเพิ่มมากขึ้น เป็นสัปดาห์ที่ท่านไม่ค่อยได้อยู่นิ่งนะคะ ต่อให้ท่านได้นิ่งๆ ไม่ได้ทำงาน ท่านก็จะใช้ความคิดอยู่ตลอดเวลา คิดเรื่องหาเงิน คิดเรื่อง การขยับขยายงาน หรือคิดอยากจะหาอะไรทำเพิ่มมากขึ้น คือพูดได้ง่าย เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมาก แต่ไม่ได้คิดแบบไร้สาระนะคะ คือท่านจะคิดโฟกัสที่ การ พัฒนาตัวเอง หรืออยากจะต่อยอด อยากจะทดลองขายนู่นนี่นั่น หัวของท่านจะมีแต่งงานในรอบสัปดาห์นี้ และท่านก็ค่อนข้างที่จะเก่งด้วยนะคะ ไหวพริบดี การทำงานไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามนะคะ การทำงานเป็นไปในทิศทางที่ดีค่ะ ค่อนข้างที่จะราบรื่นพอสมควร ที่สำคัญนะคะ มีเสน่ห์ มีวาทศิลป์ในการใช้คำพูด พูดเก่งคุยเก่ง การพูดคุยจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าท่านจะพูดคุยเรื่องอะไรก็ตาม ถ้าไม่ประสบความสำเร็จ ก็ถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ รอบสัปดาห์นี้ท่านจะมีการพูดคุย เรื่องสำคัญสำคัญ และท่านจะทำสำเร็จ หรืออาจจะมี คือแนวโน้มเป็นไปในทิศทางที่ดีสำหรับการพูดคุย มีการเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะอยู่ไม่ค่อยนิ่งชีพจรลงเท้าอาจจะเป็นการเดินทางไปนั่นมานี่เป็นระยะสั้นๆหรือบางท่านอาจจะได้เดินทางไกลไปต่างจังหวัดข้ามคือพูดง่ายๆไกลจากที่ท่านเดินทางปกตินั่นเองนะคะแต่ว่าท่านลองสังเกตตัวเองดูนะรอบสัปดาห์นี้ท่านเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยต่อให้ท่านอยู่ในที่ทำงานไม่ได้เดินทางไปไหนท่านก็จะไปโต๊ะนั้นติดต่อโต๊ะนั้นประสานงานกับคนนี้ออกห้องนั้นเข้าห้องนี้มันจะเป็นรูปแบบนี้และท่านจะได้ช่วยเหลือคนอื่นในเรื่องของการงานด้วยนะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเฉลียวฉลาดไหวพริบดีมีวาทศิลป์ในการใช้คำพูดพูดเก่งคุยเก่งนะคะอยู่ไม่ค่อยนิ่งเป็นคนที่ คือพูดง่ายๆไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้ไอเดียและความคิดวางแผนเป็นสัปดาห์ที่งานไอเดียของท่านเข้ามาดีมากความคิดลื่นไหลไม่ค่อยมีอารมณ์เบื่อเซ็งๆนะคะการทำงานในรอบสัปดาห์นี้ค่อนข้างที่จะเป็นไปในทิศทางที่ดีอุปสรรคก็ไม่ค่อยมีนะคะถึงจะมีจะเป็นปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆเท่านั้นคนรอบข้างเมตตาเดินทางไปไหนมาไหนก็ได้พบเจอแต่คนดีคอยให้คำแนะนำนะคะมีเสน่ห์ ท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะการค้าขายถือว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนค้าขายในรอบสัปดาห์นี้ ไม่น่าเป็นห่วงบางวันท่านจะขายดีบางวันไม่น่าจะขายได้ก็ขายได้คือพูดได้ง่ายบางวันจะมีผลกำไรน่าชื่นใจเลยล่ะฉะนั้นนะคะท่านจะต้องทำการปรับเปลี่ยนการขายไปเรื่อยๆแถมได้แถมลดได้ลดแจกได้แจกคือพูดง่ายๆถ้าท่านให้ใจลูกค้าลูกค้าจะให้ใจท่านตอบแทนกลับมาการทำงาน ของชาวลัคนาราศีเมถุนในรอบสัปดาห์นี้ไม่มีปัญหานะคะตั้งใจที่จะเดินทางไปไหนไปได้เลยนะคะอยากจะพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญก็พูดคุยได้ท่านจะประสบความสำเร็จโชคลาภของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนในเรื่องของการงานมีนะคะท่านจะมีข่าวดีเกิดขึ้นแต่ว่าจะเป็นข่าวในรูปแบบ ของคำตอบที่ดีหรือว่าได้ผลกำไรต่างๆคือพูดง่ายๆมีข่าวดีเรื่องการงานเข้ามานะคะในรอบสัปดาห์นี้มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ การเงินของชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนนะคะช่วงนี้เป็นช่วงที่ รายรับของท่าน กับรายจ่ายถือว่า คือพูดได้ง่าย รายจ่ายของท่านจะมีมาเป็นระยะระยะนะคะท่านใดที่มีรายรับเพียงช่องทางเดียวไม่มีเงินพิเศษใดๆเข้ามาเลยขอให้ท่านระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงเป็นช่วงสัปดาห์ที่ท่าน ค่อนข้างที่จะใช้เงินเก่งและมักจะหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่ไม่ค่อยจะจำเป็นใช้จ่ายตามใจตัวเองอยากทานอะไรทานอยากได้อะไรซื้ออยากจะคือพูดได้ง่ายท่านไม่ค่อยคิดเยอะในเรื่องของการใช้เงินฉะนั้นท่านจะต้องคิดก่อนที่ท่านจะใช้จ่ายออกไปนะคะอย่าประมาทด้านการใช้เงินเด็ดขาดเพราะว่าในรอบสัปดาห์นี้ค่าใช้จ่ายภายในครัวเรือนของท่านจะมีมาเป็นระยะระยะนะคะท่านจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับการเดินทางการพบปะผู้คนนะคะหมดเงินไปกับการ ออกงานหรือว่า กินเลี้ยงสังสรรค์ท่านจะหมดเงินไปกับคนรอบข้างค่อนข้างที่จะเยอะทั้ง และที่สำคัญนะคะมันจะมีรายจ่ายที่ท่านคาดไม่ถึงเข้ามา มีดวงได้ใช้จ่ายเงินไปกับการทำงานด้วยนะคะอาจจะเป็นการใช้จ่ายเงิน เดินทางเพื่อติดต่องานหรือว่าอาจจะซื้อ อุปกรณ์การทำงานบางอย่างเพิ่มเติมนะคะ การเงินยังเป็นช่วงสัปดาห์ที่การเงินรั่วไหลพอสมควรรายจ่ายของท่านนั้นเยอะนะคะฉะนั้นอย่าประมาทด้านการใช้จ่ายนะขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆจะช่วยเหลือใครก็ดูให้ดีๆนะคะเพราะว่าท่านมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยในรอบสัปดาห์นี้แต่ว่าจะมาในรูปแบบของการงานหรือการเงินเท่านั้นเองยังไงก็ ช่วยเหลือได้ ช่วยเท่าที่ท่านช่วยได้นะคะไม่ไหวอย่าฝืนอย่าออกหน้าแทนใครไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือเรื่องเงินมันจะเป็นการนำความเดือดร้อนมาสู่ตัวเองนี่คือข้อที่จะต้องเตือนให้มากๆและต่อมานะคะถามว่ามีโชคมีลาภไหมในรอบสัปดาห์นี้ โชคลาภด้านการเงิน เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงไม่มีนะคะแต่หากท่านนั้นตั้งใจว่าอยากจะได้เงินจากตรงไหนแล้วเดินเข้าไปพูดคุยมีโอกาสที่จะได้มานะคะหรือหากการเงินติดขัดมีปัญหาท่านจะมีทางแก้ทางออกมีคนคอยช่วยเหลือแต่ว่าเอาเข้าจริงๆสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ท่านจะต้องช่วยเหลือตัวเองมากกว่านะไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ช่วยเหลือตัวเองแล้วไม่พอมีดวงได้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยคือพูดได้ง่ายเป็นสัปดาห์ที่เหนื่อยนะคะแต่ เหนื่อยปกติค่ะไม่ใช่เหนื่อยแบบวุ่นวายทำนู่นนี่ไม่ทันไม่ใช่นะคะเงินก็ถือว่าหมุนเงินได้การงานที่เข้ามาก็ถือว่าท่านทำงานได้โดยภาพรวมมีโชคลาภแต่จะมาจากงานจากการลงมือทำเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงถ้างดได้งดนะคะแต่หากงดไม่ได้ก็เสี่ยงให้น้อยลงท่านใดที่เป็นนัก ลงทุนต่างๆดูการลงทุนให้ดีๆนะคะไม่มีความมั่นใจอย่าเพิ่งลงทุนและอย่าเพิ่งเพิ่มการลงทุนในรอบสัปดาห์นี้ให้ท่านลงทุนไปเรื่อยๆก่อนนะคะลงทุนระยะสั้นๆนะ นิ่งได้นิ่งนะคะสำหรับนักลงทุนไม่มีความมั่นใจห้ามเสี่ยงคือพูดได้ง่ายไม่เหมาะกับการเสี่ยงนั่นเองนะคะ ด้านความรักของท่านใน ช่วงสัปดาห์นี้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนมันจะมีเรื่องให้ท่านคนโสดสนิทนะคะมันจะมีเรื่องให้ท่านนั้น ท่านกำลัง คิดวิตกกังวลใจอยู่กับบางสิ่งบางอย่างนะคะด้านความรักในคนโสดอาจจะมีคนในที่ทำงานทำให้ท่านน้อยอกน้อยใจนะคะหรืออาจจะมีใครบางคนพูดจาไม่น่ารักทำให้ท่านเก็บมาคิดนะคะมันจะเป็นในรูปแบบนี้คนโสดสนิทนะท่านไม่โฟกัสที่การ เรื่องความรักหรอกท่านโฟกัสที่ เรื่องงานเรื่องเงินและคนรอบข้างมากกว่าอารมณ์ของท่านยังนิ่งๆนะคะ ถึงจะมีเรื่องให้คิดก็คิดเรื่องงานหรือไม่ก็เรื่อง คนรอบข้างอาจจะเป็นเพื่อนบางคนทำให้ท่านเสียอกเสียใจหรือว่าน้อยใจก็ได้นะคะสำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่าแต่งงานแล้วชีวิตคู่ในรอบสัปดาห์นี้ไม่มีปัญหาแต่ว่ารายจ่ายค่อนข้างที่จะสูงนะคะฉะนั้นท่านจะต้องระมัดระวังการใช้จ่ายนิดนึงอย่าเพิ่งประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะขออวยพรให้ชาวลัคนาและชาวราศีเมถุนทุกท่านโชคดีมีความสุขกราบขอบพระคุณทุกการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าขออวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีค่ะ